สวัสดีจ้า พี่น้องชาวไทยชาวฝรั่งชาวสปป.ลาวอยู่หม้องใดของโลกป้าอำพรกราบงามๆสวัสดีเด้อจ้าเด้อบ่ว่าสิอยู่โซนใดซีกใดของโลก ให้อยู่สุขสำบาย เฮ็ดกิจการงานอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองปังๆเฮงๆรวยๆระดับเงินแสนเงินล้านเด้อพี่น้องเอ้ยเงินหมื่นซุมื้อบ่พอใจละล่ะเอาเงินแสนเงินล้านไปเลย ป้าจะเอานี่มาโชว์ ตั้งไว้อยู่หน้าต่าง3 ปีละ งามงามหมู่ตั้งแต่เปิดร้าน เขียวขึ้นเขียวขึ้นพี่น้องงามอยู่เนาะ <laughs> งามอยู่ เอามาโชว์ ให้ได้ว่า ข้าวของแพงจนตื่นตาตื่นใจพี่น้องตกใจเงิน100ยูโรเนี่ย100ยูโรเนี่ยพี่น้อง บ่พอดอกซื้อกับข้าวนะเจ้าเอ้ยอาทิตย์หนึ่งป้าซื้ออยู่สองครั้งบางฝรั่งเดี๋ยวนี้เขาซื้ออาทิตย์หนึ่งเขาซื้ออยู่ครั้งเดียว วันเสาร์เขาซื้อแค่วันเสาร์เท่านั้นล่ะ เบิดก็อดเอามั้ง ใส่สิของใส่ใส่สิของกิน ใส่สิค่าไอ้นั่นค่าไอ้นี่ตามมา ปลายปีพี่น้องเอ้ย สุดยอดสุดยอด หายใจลึกๆไว้เอาสมมติมื้อเช้าป้าไปซื้อนี่แป๊บเดียวนี่50ยูโรสมมติเทียนเนี่ยเอาเทียนให้เบิ่งนี่เทียนแค่เนี่ยเอาเนี่ย แต่มันหอมอยู่สำหรับพวกดับกลิ่นบุหรี่ผู้ใดสูบบุหรี่มันหอมอยู่3ยูโรกว่านะพี่น้องอันนี้3ยูโร คิดเบิ่งเอา3ยูโรได้หมูสับ2ถุง ได้ขนมปัง ได้ปลาแช่แข็ง แห่งของทะเล <laughs> แห่งกุ้งกุ้งนิดนึงนะแพ็คเดียวนะ5ยูโรเลยพี่น้องเอ้ยกุ้ง เอาเว้า ให้สู่กันฟังแล้วให้กำลังใจกันพี่น้อง ระวังกระเป๋าเฮาไว้สำหรับที่ว่า คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือว่าลูกกำลังน้อยบ่ทันได้มีงานเฮ็ดบ่ทันได้ อันใดจังซี่นะพี่น้องช่วงนี้ระวังเอาไว้เนาะจ้ะเนาะเช่าบ้านเพิ่นอยู่เฮาบ่มีบ้านเฮาเช่าบ้านเพิ่นอยู่ <coughs> แต่ว่าเยอรมันนี่ดีอย่างหนึ่งอยู่ เพิ่นขึ้นเงินเด็กน้อยอีกแล้วพี่น้องขึ้นเงินให้เงินเด็กน้อยอีกแล้วเงินเด็ก จาก200บ่ เด็กน้อยผู้หนึ่งอ่ะกะ สิขึ้นให้เดือนใดนี่เดือนหน้าหรือเดือนใดนี่เป็น250ยูโรพี่น้องต่อคน คิดเบิ่งที่ลูกแขกที่เพิ่นมีลูกหลายๆนะครอบครัวที่เพิ่นมีลูกหลายๆพี่น้องเอ้ยธุรกิจตอนนี้บ่ต้อง <laughs> ผลิตลูกอย่างเดียว โอ้ย คนแขกเพิ่นมีลูกเนาะ สี่คนห้าคนพี่น้อง เทิงลูกเทิงหลาน ป๊าด เงินเด็กน้อยเพิ่นคือสิได้เป็นพัน พันกว่านะ ป้าว่า เขาออกมาแล้วว่าให้เพิ่มเงินเด็กน้อย 250 ผู้ใดมีลูกอยู่กะ แต่ว่าค่าครองชีพก็แพงขึ้นเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าอยู่นี่เขาการเลี้ยงลูกของเขา เขามีลูกเขาบ่ได้ซื้อเสื้อผ้าแบบคนต่อคน เอาคนใหญ่ก็เอามา คนเกิดก่อน เอาคนเกิดที่สองก็ใส่ของคนที่เกิดก่อน ไล่ๆๆๆกันไป เขาสิบ่ทิ้งเสื้อผ้าพี่น้อง เขาจั่งมีลูกติดๆกัน แล้วมันสิบ่ได้ซื้อของ แล้วของอยู่นี่มันก็มีสารพัดของเด็กน้อย มือสองก็ดีดี มือสองของฝรั่งพี่น้องคือใหม่ล่ะ บ่ว่าสิเป็นเก้าอี้รถเข็นหยังก็แล้วแต่ ดีๆทั้งนั้นแหละ ก็เฮ็ดให้เขาประหยัดได้ คนแขกนี่เขามีเงินนะพี่น้อง เขามีเงิน แล้วเขาก็กู้เงินง่ายพร้อม จักแบบใด ซื้อบ้านซื้อหยังนี่ส่วนมากอยู่นี่ มีแต่บ้านแขกอะนะ ฝรั่งส่วนมากสิบ่อยากขายและอยากขายบ้าน เพราะว่าอยู่บ่คุ้มดอก คนสองคนจั่งซี้ แต่ว่าพวกแขกพวกหยังเขาแบบอยู่กันครอบครัวใหญ่ การที่เขาสิจ่ายค่าบ้านค่าหยังก็ง่าย อันนี้แม่นอยู่ ก็เลยกลายเป็นว่าซุมื้อนี้ แถวนี้แขกฟ้านซื้อไว้เบิดละมั้ง บ่ว่าสิตึก บ่ว่าสิหยัง คนฝรั่งนี่เทิงขี้ย้าน ย้านอยู่ ฝรั่งนี่ย้านเป็นหนี้ ย้านเป็นหนี้ ความย้านฝรั่งนี่ย้านพี่น้อง ย้านหลาย ก็เลยได้อยู่บ้านเช่าน่ะหลาย ส่วนมากเยอรมันนี่สิอยู่บ้านเช่าหลายนะพี่น้อง เพราะว่าคันมีบ้านมันจ่ายหลายอย่างนะพี่น้อง จ่ายหลายอย่าง แล้วก็มันก็บ่คุ้มนำ เพราะว่าเขาอยู่แค่คนสองคนจั่งซี้ นอกจากเขามีครอบครัวหรือว่าอยากอยู่แบบหนุ่มสาว มีครอบครัวใหม่ๆ มีลูกอ่อน อยากอยู่แบบเป็นส่วนตัวนี่ก็มีคือกันพี่น้อง หมู่บ้านหรือว่าคนที่เขาพออยู่พอกินที่เขาบ่ได้กังวลหม่องนี้ เขาก็มีสวยงาม คนเยอรมันน่ะ เขาก็มีชีวิตที่หรูหราคือกันล่ะพี่น้อง แต่ว่าเฮาได้เอามาเว้าชีวิตแบบปานกลางปานกลางให้ฟัง ขึ้นเงินเกษียณ เงินเกษียณเพิ่นก็สิขึ้นอยู่ ถ้าเบิ่งเขาสิขึ้นเงินเกษียณ ได้ยินแว่วๆว่าขึ้นหลายอยู่ แต่ว่าสิตลอดหรือว่าเฉพาะเดือนนะ ให้เฉพาะเดือนหรือว่าขึ้นตลอด แต่ว่าเงินแม่หม้ายป้ามันขึ้นแล้ว 2 เดือนที่แล้วน่ะนะ มันขึ้น แต่ว่าการที่ขึ้นนี่บ่ได้ขึ้นมากมายดอกพี่น้อง ขึ้นอย่างสูงสุดเขาก็10 ยูโรเท่านั้นต่อเดือน แต่ว่าเขาขึ้นให้เฮาตลอด ถ้าการสิไปขอเงินซอยเหลือว่าเงินเกษียณเงินแม่หม้ายฉันนี่บ่พอ เขาสิให้หยังได้ เขาก็สามารถสิให้ค่าเช่าบ้านนะพี่น้อง เขาอาจสิซอยค่าเช่าบ้าน แต่ว่าค่าเช่าบ้านเขาก็สิบ่ได้ซอยเฮาทั้งเบิด ที่สมมุติค่าเช่าบ้าน 500 เขาก็สิเฉลี่ยให้เฮา เขาก็สิออกเฮาครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งเฮาก็จ่ายเอง ค่าไฟค่าน้ำเฮาจ่ายเองอยู่แล้ว เขาก็สิออกส่วนนั้นให้ แล้วปีหนึ่งบ่ ปีหนึ่งก็ต้องไปต่อใหม่ หรือว่า 2 ปี แต่ก่อนได้ 2 ปี เดี๋ยวนี้ปีหนึ่ง ปีหนึ่งไปต่อเอาพี่น้อง ซั่นเบิด เขาก็สิขอเบิ่งเอกสารมากมายของเฮาล่ะ เธอมีเงินฝากหม่องใดหม่องใด หรือว่าเธออยู่จักคน สองคน แต่กี้ลูกป้ายังเด็กน้อยอยู่เนาะ ก็สามารถไปเอาเงินส่วนนี้ได้ แต่ว่าสันเงินแม่หม้ายเฮาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจั่งซี้ เขาก็สิให้เงินค่าเช่าบ้านเฮาน้อยลงนะ บ่แม่นว่าเขาสิให้เฮาตามที่ว่าเฮาเรียกร้อง 500 500 เลย บ่แม่นนะพี่น้อง ที่การที่เขาซอยนี่เขาก็สิคิดเฉลี่ยว่า ฉันสามารถ เธออยู่คนเดียวหรือว่าอยู่สองคน เขาสิสามารถให้ได้ประมาณนี้ ตอนนั้นป้าได้ 80 ยูโร 50 ยูโร ลงมาเรื่อยๆ สันเงินแม่หม้ายเฮาเพิ่มขึ้น มันก็สิลดลงหม่องนี้ให้เฮาคือกัน เพราะว่าพอถึงสิขึ้นปุ๊บ เงินแม่หม้ายขึ้น ค่าบัตรสุขภาพเฮานะ บริษัทเขาก็สิหักเพิ่มขึ้นไปนำนะพี่น้อง บ่แม่นว่าเงินแม่หม้ายเฮาขึ้นปุ๊บ ทางสุขภาพบัตรพวกที่บริษัทสุขภาพจั่งซี้ เขาก็สิขอหักเฮาไปคือกัน ถึงเงินเฮาสิขึ้น แต่ว่าส่วนที่เขาสิหักไป มันก็มี มันก็หักไปพี่น้อง จั่งซี้แล้วล่ะ แต่ว่าเขาก็ได้ออกมาซอยเหลืออยู่ในช่วงเวลาที่ข้าวของยากหมากแพงจั่งซี้พี่น้อง คล้ายๆกับเงินเฟ้อนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย ก็มาเว้าสู่กันฟังเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวสิมาเว้าเรื่องเมียฝรั่งต่อดอก มื้อนี้ไปซื้อของมาเห็นของแพง แล้วก็ไอ้นั่นอันนี้ แล้วก็เขาก็ขึ้นเงินเด็กน้อยนำ สิขึ้นเงิน เงินแลน เงินบำนาญ แต่ว่าจักเงิน เพราะว่าเงินแม่หม้ายน่ะ เขาขึ้นแล้ว แต่ว่าเงินพวกเกษียณเนี่ย เขาออกมาแล้ว เขาว่าสิขึ้นให้ ขึ้นหลายอยู่ แต่ว่ามันสิเป็นให้เฉพาะช่วงที่เทศกาลคริสต์มาสหรือว่าตลอดไป ซั้นว่าให้หลายปานนั้นคือสิบ่แม่นดอก อาจสิให้เงินคริสต์มาส ให้เงินคริสต์มาส ให้แบบว่าเศรษฐกิจมันได้คล่องเนาะพี่น้อง มันก็สิบ่ได้เงียบเหงา นั่นล่ะ จั่งใดป้าอำพรก็มาเว้าสู่กันฟังเนาะจ้ะเนาะ การใช้ชีวิตอยู่ต่างแดน หรือว่ากับทางรัฐบาลทางหลวงเขาก็สิมีจั่งซี้ออกมาซอยสำหรับคนที่มีลูก หรือว่ากินเงินเกษียณ กินเงินแม่หม้ายพี่น้อง เพื่อให้เศรษฐกิจภายในประเทศเพิ่นได้หมุนเวียนได้เนาะ เพราะว่าคนสิได้ออกมาจับจ่ายแหน่กับเงินที่เขาอาจสิให้เป็นของขวัญสำหรับคริสต์มาสน่ะ นั่นล่ะ จั่งใดป้าอำพรกราบขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามากดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ คนงามนำแหน่เด้อจ้าเด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรง สุผู้สุคน ปังๆ เฮงๆ รวยๆ เดี๋ยวคลิปหน้าสิมาเว้าเรื่องว่าสามีซื้อตั๋วให้ไปประเทศไทย แต่ว่านั่นเป็นการหลอก เป็นการวางแผน เป็นการหลอก ซื้อตั๋วขาเดียว พี่น้องเอ้ย ฟังแล้วตาสงสาร เจ้าของก็บ่ฮู้ว่าเขา <laughs> คิดว่าเขาอยากให้ไปเที่ยวบ้าน นั่นล่ะ พ้อกันคลิปหน้า เดี๋ยวสิมาเว้าเด้อค่ะเด้อ กราบขอบคุณหลายๆ แล้วก็บ๊ายบายจ้า